<coughs> ทุกคนก็น่าจะรู้จากพวก เออดาบพิฆาตอสูรนะครับทุกคน วันนี้เราก็จะได้ Roblox ดาบ map ดาบพิฆาตอสูร ไม่ใช่ทุกคน map ลูฟี่เฮ้ไม่ใช่ map ดาบพิฆาตอสูรแหละ มาช้ามากเดี๋ยวก็ร้อนมากหนู แต่ผมจะเฉลยเวลาตอนนี้เป็น หกโมงสามสิบนะครับ หกโมงสามสิบนะ หกโมงครึ่งแหละ ผมละดูเวลา เออทุกคน มันใกล้จะมาแล้ว มาแล้ว เฮ้ยวันจะไปทันจิโร่ด้วยว่ะเอ้ย เอ้ยทุกคนผมได้เป็นทันจิโร่ละอันนี้คือใช่ไหม
เลิก เลิกที่ ไอรอนโกเลมเลย
ประเทศเทนอยู่ไหน ประเทศอยู่ไหนอะ
ได้เข้ามาแล้ว
พี่ฟันดู ตายซะ ได้ได้ฟันไม่ ฟันไม่ตายตาย มาเลยเลย มาทุกคนดูฆ่าได้แล้ว มาอีกตัว เออ ตาดำ เออคิวไม่ได้ทุกคน เออไม่ใช่ตัวนี้นี่แหละ เออมันเอา อันไหน อะไรละ คือ เนซึโกะ แล้วก็ทาจิโร่ เนาะ <coughs> เราจะเป็นซิรุสึ แล้วออกไงเนี้ย เออมึงทำงี้ไม่ได้นะมันออกไงใช่วะ มา ไหน ไม่มีละ ฟันเลยฟันเลย ดาบไปค่ะฝนฟัน ฟัน ฟันฟันฟัน ฟัน แล้วก็ ฟัน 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 ฟันเออตายซะงั้นเออยังไม่ตาย ยืดคอไก่เอ้ยยายฟัน จากนั้นฟัน เออ เออ ฟัน ฟันซะ เออเอ้ย อ่าฟัน ฟันฟันค่ะเอ้ย ฟัน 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 ฟันเอ้ยเกือบตายทุกคน ฟัน ฟัน
นาย
ฟันฟัน ฟัน ฟัน ได้ ไม่หัว เออเออเออ
นะ ออกมา
เขามาแล้วเนี่ย
มาได้ใครก็รู้มันเนี่ย อืม
ฟัน ฟัน
มาดิ
ฟัน ไม่ใช่จะไหน
เมื่อเมื่อกี้ใครก็ไม่รู้ เป็นแบบไม่เลือดอ่ะ เหมือนเนอร์เลย
ไม่ใช่พี่ดอก มาเดี๋ยวพูดไปเรื่อย เจ๊จับดาบ
อื อ
ไม่ได้ลงหรอกคลิปเนี้ย เออทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายได้ลงแน่
เป็นเป็นที่สิ